ตาหลวงตาสินทรัพย์ก็ไปกิจนิมนต์ที่ประเทศลาวไปพบกับพระสังฆราชของประเทศสปป.ลาวไม่แน่จริงนี่เข้าพบยากอยู่นะสังฆราชอ่ะแสดงว่าหลวงตาสินทรัพย์นี่แน่จริงนะผมว่า หลวงตาบอกว่าทำไมแน่จริงไม่มาหรอก นี่เป็นการรถนำขบวนครับทางการของสปป.ลาวก็ หลวงตาสินทรัพย์ครับวัดบ่อน้ำพระอินทร์ก็ตอนนี้กำลังจะไปแบบเข้าพบกับพระสังฆราชของสปป.ลาว เป็นไงแน่นอนไหม ก็ทำไมแน่จริงนี่เข้าพบยากอยู่นะพระสังฆราชอ่ะ แต่แสดงว่าหลวงตาแน่นอนก็ทางการลาวก็ ให้การต้อนรับเป็นการอย่างดีทางการก็มานี่ให้ความปลอดภัยมีรถนำขบวน รถที่หลวงตานั่งนี่แบบเกาะกันกระสุนอย่างดีนี่คันนี้แหละครับที่หลวงตานั่งไป รถเขานี่แบบว่าที่ผู้นำทางนู้นใช้เลยนะที่มารับหลวงตาไปอ่ะ แต่ตอนนี้ก็เป็นครั้งที่สองแล้วที่หลวงตาได้ ไปกิจนิมนต์ที่ทางสปป.ลาวก็ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงตาที่นั่นก็มีเยอะ แล้วก็ที่ศรัทธาในที่นี่คันนี้ที่หลวงตานั่งไป ที่ศรัทธาในตัวลูกศิษย์ที่ศรัทธาในตัวหลวงตาก็มีเยอะ แล้วก็ เดือนมกรานี่ก็เดี๋ยวก็มีกิจนิมนต์ไปอีกรอบนึง ก็ไปที่สปป.ลาวอีกเช่นเคยทางลูกศิษย์ลูกหาก็ นิมนต์ไป แล้วก็การไปก็หลวงตาก็ ไป ช่วยเหลือทาง ลาวไปบริจาคผ้าห่ม ก็ไปโอ้ไปช่วย หลายอย่างอะที่ไปช่วยสร้างหลายอย่าง ก็หมดไปเยอะเหมือนกัน ตอนนี้ก็กำลังจะใกล้ถึงแล้ว ที่ไปนี่เขาชื่อในธรรมสถานอะไรสถานสถานีสถานธรรมสถาน พระสังฆราชของประเทศลาวชื่ออะไรพระมหาบุญมาไงนั่นแหละครับ ก็เข้าพบยากอยู่แต่หลวงตาก็ เข้าพบได้ตอนนี้ถึงแล้วครับผม ก็เดี๋ยวเราก็เข้าไปดูคลิปการสนทนา กันกับพระสังฆราชนะครับหลวงตาก็ได้เข้ากราบ นี่ถึงแล้วครับสวยงามมากเลยครับ โอ้สวยอยู่อืม บ้านเราสวยกว่าปะหรือพอๆกันแหละเนาะอืม นี่ถึงแล้วครับผม ก็เดี๋ยวจะได้เห็นหลวงตาลงมาจากรถ ก็อย่าลืมนะเดี๋ยวก็ ที่สำคัญนี่กลับมา ก็วันที่เก้าหลวงตาก็ มีการออกรายการทีวีด้วยเออรายการท็อปนิววันที่เก้าเดี๋ยวรอติดตามชมกัน ก็หลวงตานี่ออกมาแล้วครับอืม
หลวงตาสินทรัพย์จารณธรรมโม ที่มาเคลื่อนไหวศาสนกิจที่นครหลวงเวียงจันทน์นับตั้งแต่วันที่เก้า ธันวาถึงวันที่สิบหกธันวาคศสองพันยี่สิบสี่ให้แก่ญาติท่านใหญ่ ได้รับทราบโดยย่อการเคลื่อนไหวของหลวงตาสินทรัพย์จารณธรรมโมมาในครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง เพื่อมาติดตามความคืบหน้า ในการก่อสร้างหอพักให้แก่นักศึกษาอยู่แขวงอุดมไซ และแขวงผงสาลี ภายใต้ แนวทางของท่านประธานสนช โครงการสร้างบ้านฮัก สร้างคุณงามความดีให้แก่บ้านฮัก ของศูนย์กลางแนวรับสังสาส ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่ว่าหลวงตาสินทรัพย์ได้ มาเคลื่อนไหวเวียกอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ เพิ่นได้ช่วย ทาง ปัจจัย และก็ทางอุปกรณ์ก่อสร้าง เป็นมูลค่าสี่ล้านบาท และก็เพิ่นยังเคลื่อนไหว ช่วยเหลือต้านภัยพิบัติหนาว ภัยพิบัติน้ำท่วมในระยะที่ผ่านมาเพิ่นก็ได้โอนปัจจัยมาซื้อกระสอบทราย มาช่วยทางนครหลวงเวียงจันทน์ทางแขวงจำปาสัก โดยและก็มาในครั้งนี้เพิ่นก็ได้นำเอาผ้าห่มสี่ร้อยผืน และก็กระเป๋าให้ลูกหลานนักเรียน แปดร้อยหกสิบกระเป๋าได้ตกเป็นมูลค่าห้าร้อยกว่าล้านกีบ มาช่วย ทางลูกหลานนักศึกษาผู้ที่อยู่ในเขตห่างไกลสอกหลีก โดย สี่พันผืนเออสี่พันผืนเนาะเออสี่
อาจารย์ สินทรัพย์ได้ปฏิสันถานกับยพทานจักหน่อยเนาะกันเนาะและก็จังคอยรับพรถ่ายรูปผมขอหน่อยขออนุญาตรายงานทาง พระอาจารย์เกี่ยวกับ คณะสงฆ์ที่ติดพันกับทางคณะสงฆ์ลาว และก็การ กิจการงานสงฆ์ของศูนย์กลางอพส โดยสังเขปขอกราบอาราธนานิมนต์พระอาจารย์ใหญ่สินทรัพย์ต่างหน้าคณะสงฆ์และญาติธรรมที่ได้มาเข้าเยี่ยมคำนับได้กล่าวปฏิสันถานต่อพระอาจารย์ใหญ่ประธานได้จังคอยได้รับโอวาทและรับพรจากพระอาจารย์ใหญ่ประธานและถ่ายรูปร่วมกันเป็นอันจบพิธีขอกราบอาราธนานิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
โลก ขอกราบพ่อท่านใหญ่เนาะแล้วก็ ครูบาอาจารย์เนาะแล้วก็คณะ ทุกๆผู้ทุกคนมื้อนี้หลวงตาเป็นพระผู้น้อย ได้มากราบถือว่าเป็นบุญบารมีกับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ถือว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะเป็นประธานใหญ่มีความงดงามประทับใจเกิดความศรัทธา เห็นบอก มื้อนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มากราบเนาะเขาเยี่ยม แล้วก็บ่มีหยังสิเว้าหลาย นะได้ถามว่าอายุเก้าสิบสี่แล้วยังแข็งแรงอยู่เนาะเออยังสง่างามอยู่คือเก่าเนาะเออเนาะสาธุแล้วมื้อนี้หลวงตาก็ยินดีเนาะแล้วก็ร่วมทั้งคณะที่ติดตามมาอยากขอบ่เว้าอย่างหลายเนาะจังไหนก็ประทับใจนะประทับใจหลวงพ่อใหญ่เฮานะเออแม่นประทับใจหลายวันต่อไปถึงครูบาอาจารย์ทุกผู้ทุกคนพระเถรานุเถระหลวงตาอยากขอมอบอ่าปัจจัยอ่าส่วนโตเนาะให้หลวงพ่อใหญ่เฮาเนาะตัวแทน
สา
สาธุ
ธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
หลวงตาหลวงตาก็ขอพรเอาพวกเราทุกหลักทุกคนเนาะอวยพรให้หลวงพ่อใหญ่มีสุขภาพแข็งแรงเนาะอายุยืนหมื่นหมื่นปีเนาะอ่าอ่าให้เพิ่นอยู่นำเฮาโดนๆเนาะและก็หลวงตาอยากขอมอบเมื่อกี้ได้ยินว่าที่เฮ็ดเอียงก็ขอมอบปัจจัยอีกหนึ่งแสนบาทเนาะรวมน้ำจักจักหน่อยนะผู้ใดมีเงินเนี่ยบัดนี้กูบ่มีเงินเลยโอ้ยตะนายเนาะขอมอบหนึ่งแสนบาทให้ผู้ใดล่ะฮะให้หลวงพ่อใหญ่เนาะเออเอาเอาอีกพร้อมเห็นบอกเกิดศรัทธาบักอย่างยิ่งใหญ่เลยมันบ่มีก็หาให้บัดนี้เอาเอาหนึ่งแสนบาทเนาะเอาสาธุ
สาธุ
อืมอืมอืม
สาธ
สาธุุ
สาธุอนุโมทามิ
สาธุ อามิสาธุเนาะก็ขออายุติแก่เพียงเท่านี้เราขอให้หลวงปู่ใหญ่เพิ่นสุขภาพแข็งแรงบ่อยากรบกวนเพิ่นเพิ่นแต่ว่าเพิ่นยังแข็งแรงอีหลีเด้เอ้า
เจ้าคณะตาคณะอำเภอเมืองเฟียไฟองค์ที่เด้อแต่ก่อนขน้อยอยู่วัดหลวงเมืองเก่า
ดูคลิปจบไปแล้วนะครับผม หลวงตาก็ได้ไปพบกับพระสังฆราชของสปป.ลาว ก็พระสังฆราชก็ชื่ออะไรนะพระมหาบุญมา ก็พระมหาบุญมาก็เข้าพบยากอยู่นะครับผมเพราะพูดถึงพระสังฆราชเนาะพระสังฆราชไม่ว่าไทยหรือว่าของสปป.ลาวเนาะ แล้วก็พระสังฆราชนี่คือเป็นประมุขสูงสุดของพระสงฆ์ไทยเราเนาะก็เป็นเหตุการณ์แบบ การเชื่อมสัมพันธไมตรีอย่างดีเนาะ ก็เป็นครั้งที่สองแล้วที่หลวงตาไปมา ก็ หลวงตาก็ได้ไปมอบทุนมอบอะไรให้กับทางสปป.ลาวแล้วก็ถวายปัจจุปัจจัยให้พระสังฆราชด้วย ก็ พูดถึงก็เข้าพบยากนะครับพูดถึง แล้วก็แต่หลวงตาก็ได้ เข้าพบเพราะว่าหลวงตามีแบบว่าได้เข้าไปกราบอะ หลวงตามีลูกศิษย์ลูกหาที่นั่นนะเยอะที่เคารพศรัทธาหลวงตาเนาะ ที่ว่านั่นนะก็ได้ทำเรื่องขอไปเข้าพบ แล้วก็หลวงตาก็ไปก็ไปแจกผ้าห่มแล้วก็ไปทำคุณประโยชน์หลายอย่างที่ที่นู่นเนาะ ช่วยเหลือต่างๆนานา ก็ ก็ได้ดูคลิปจบไปแล้วเนาะแล้วก็น่าจะกลับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดนี่ก็น่าจะอยู่วัดบ่อน้ำพระอินทร์แล้ว แล้วก็มีกิจนิมนต์ต่ออีกมากาฬสินธุ์เดี๋ยวก็ไปสมุทรปราการต่อยาวครับ แบบว่ายิ่งกว่ามนแค้นแก่นคูนอีกอะพูดถึงอะกิจนิมนต์อะ แล้วก็ ปีหน้า เดือนมกราก็เดี๋ยวจะไปสปป.ลาวอีกรอบนึงมีกิจนิมนต์ไปอีก ก็ เพราะว่าลูกศิษย์นิมนต์ไปเนาะเพราะว่า คนที่นั่นก็มีแบบว่าเคารพศรัทธาหลวงตาหลายอยู่ แล้วก็ ที่สำคัญก็วันที่เก้า วันที่เก้ามกรานี่ออกรายการทีวีด้วยนะรายการท็อปนิวเออ ก็ ไปนั่นน่ะ ไปคุยสนทนาธรรมไม่ใช่ดีเบตกันนะสนทนาธรรมกับ คนตื่นธรรมอ่ะอาจารย์เบียร์เดี๋ยวก็รอรับชมกันได้นะครับผม ก็ เป็นการแบบว่าการไปของหลวงตาก็เป็นการแบบว่า เชื่อมสัมพันธไมตรีด้วยเนาะแล้วก็เผยแผ่พระศาสนาเรา แล้วก็ มันเป็นแบบสิ่งที่สวยงามนะผมว่าเนาะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอขอบคุณเพื่อนๆมากแล้วก็ ขอขอบคุณเพื่อนทุกคนเลยครับสวัสดีนะครับ